Ååå! and how you know ซีกประมาณนี้พี่น้องเอ้อยเนอะมีตะคุ้มจะหลุมนะนี่หละพี่น้องเส้นทางเรือปราตามละ่ะบ้านใต้เบ็นบวม,วมเออไปเคลืลอ่อนจุเออเอพี่น้องเอ้เส้นทางเอานางละโค้งอะกาตา ไอ้หน้าละโค่งอหรอ,อ,อโอ้นี่เนี่ยเส้นทางโค้งสุดนะพี่น้องเนาะแต่โค้งอันตรายนะอ่านี่นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็ไปตามหอยนี้เลยนะตามคุมนี้เลยพี่น้องเลยอ้า น้องเนาะและก็มีปะนึ่งข้าวเจ้าพี่น้องเนาะที่พ่อแม่พันส้นอาศัยอยู่ทางนี้เนาะพี่น้องข้าวเจ้าเฮทไทยเฮดสวนแค่นี้เนาะจะมีปะนึ่งข้าวเจ้านะการลดลงเศรษฐิตของข้าวเจ้าข้าวเจ้าเฮทให้อะไรพี่น้องเนาะเพราะว่าเขาอยู่นี่นี่เขาอยู่เป็นสีบเลยเขาเลี้ยงเป็ดไก่ฮะนะพี่น้องเลยเนาะอยูุ้งนึ่งมันสบายพี่น้องเลี้ยงมูนอย่างนะอยูุ้งนึ่งเนาะมันเจ้าขี้พี่น้องเนาะ มนบวชทำลายคนผลิตชาวบ้านที่อยู่บ้านนะพี่น้องเนาะเพราะว่าอยู่บ้านมันมีกฎของมันเด่นพี่น้องทางบ้านเฮานะเนาะขา้าขี่มอเตอร์ไซค์มาหนิโอ้ขึ้นบันไดอีลีพี่น้องรถซิ่งนี่ก็คือว่าโอเคอยู่ยเนาะเออม่าน Yeah, โค้โงนะเบิงนะ้งหน้าบริษบทประกาอยู่เลยพนะี่น้องเอ้ยเนาะลงแล้วลงจากรถนะเ,เลยพนะี่น้องช่วงโค้งนี่ตัวน่ะเออเราติ่ยมันอยู่รถเซ่ยเนาะบบญจานเนาะเดินแม่รถมันข้ามโค้งจำนำใดเอาขอความรุ่งเรืองนำดูต่อเป็นนี่นคงเป็น้องติ่ง โค้งนี่เส้นทางนี่แต่ว่าซ้ำได้มันอันตรายว้าโค้งนะแล้วให้โค้งเลยร้อยล, oh. ลงนะมาให้รถไปฟร้อดเส้นทางมันอันตรายพี่น้องเนาะเบือ่อหรอกไม่เบิ่งโค้งนะแต่ว่าซ้ำใด บนทางทีบง่บางงามเขาจะลงนะพี่น้องเนาะลงนะนี่เป็นเส้นทางยานรถซิ่งมันปีนนะพี่น้องเองนาะยานมันปีนเด็กเป็นคปีนมัอนไม่แต่ขี้ต้มนะพี่น้องเนาะมันลื่นไปหมดอ่ะเป็นแบบ คือว่าแลลวได้พี่น้องเลยเนะะาะสะพานนี่คือว่าแล้วเลยเป็นเส้นใดดีบาบนี้เนาะเป็นทางนีดทางทางเมือนี่โอ้ขึ้นได้ได้พี่น้องเนาะเบิ่งจากสภาพแล้วนี่ค่ะพอ่บ่บบหนหาจะขึ้นได้นะลถสิ่งกระยาเพราะว่ามันลื่นเดียพี่น้องเนะาะไซโลก็วัดเอาวัดเอาแล้วพี่น้องเนาะแบบนี้ างตอนเฮาไผเฮาไปนี่พ ok, no? no? ี í, right? án, ons, no? í, no? ่น้องเนาะมีแต no? ่ลงคอยนะมีแต่ลงคอยเนาะบ่เฮาบ่ค่อยขึ้นคอยปานใดนะพี่น้องเอ้ยเนาะทางเฮามือนีพี่น้องมีแต่ขึ้นคอยนะโอ้ตอนนี้เฮาออกเนาะเฮาลงจากรถพี่น้องเนาะบ่กล้าอยู่เพราะว่าเส้นทางจังซี่เลยนี่นันน่ะพี่น้องเนาะนี่เนะรถซิ่งก็อยู่กับเสียงเอาพี่น้องเนาะครับกเสียงเอาเพราะว่า มันลื่นเด้มันลื่นเมื่อวานนี้รถขึ้นบอได้ได้พี่น้องเมื่อนี้นี้เพราะว่าพุพพนเสาตกแน่แล้วเนาะกะไปได้แน่แล้วนอยนึงพี่น้องเยเนาะเดี๋ยวบริษีอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้เห็นนะอันนี้ยังบรทันหอดจุดหมายที่เส้นทางยากพี่น้องเนาะอยู่พุ่นนะโคตรยากนะพี่น้อยนะเส้นทางจะซี่แล้วเนาะคอยสั้นนี่นี่กะเพิ่งนเห็นจังสี่นี่โอ้ยถ้าเห็นกับตานี้นักกว่าในกล่องอีได้พี่น้องเลยเนานะ รถทิ้งมาเลยลงในไซโลเอาบอกพีนะนะดด่น้องเนาะมีขีดินเต็มเต็มตเลตนะ็มเต็มรถเลยขีด,ดินเนาะไม่เลยเลย ขับต้องตำนานเท่านั้นนะนาะอแล้วผู้ลึงทางเท่านั้นนะเึงนสมาธิขับใจน,นี่ทางมอเตอร์ไซค์ไปนะ บนนี้อีกเป็นหนึ่งบทเนาะพี่น้องทีเส้นทางอันตรายเนาะแเหละะ่าเป็นเส้นทางที่มีคุมมีลุ่มลายพี่น้องเนาะแเหล่าที่ที่ขี้ลายที่สุดกายนี่ไปพุ่นนะพี่น้องเนาะนี่บรรยากาศทีป่าดงลึกเนาะพี่น้องเนาะคือชาวบ้านทางนี้เขาตัดไม้หรือว่าเฮ็ดไห้เฮ็ดสวนก็มาทางนี้ตัดไม้เฮ็ดเือนเฮ็ดซานพี่น้องเนะาะเพราะว่า นี่เป็นป่าดงทีลึกที่สุดนะพี่น้องเอ้เนาะชาวบ้านก็เลยแบบมาอาศัยอยู่ที่นี่หาอยู่หากินเนาะพี่น้องแต่วกัการดำรงชีวิตเฮ็ดให้เห็ดส่วนของชาวบ้านเนาะแถวนี้พี่น้องเพราะว่าแถวนี้เป็นป่าที่ดงลึกแหลกนานเนาะพี่น้องเขาบ่เคยเห็ดเนาะเขามาเห็ดที่นี่เป็นเขาเขาเฮ็ด so, like ยังเขาก็ไดไลยพี่พน้องสมมติว่าเห็ดเขาก็ไดไลยสบเนาะเพราะว่าเป็นป่าดงลึกพี่น้องเนาะเขาบุกเบิกไม่ไม่นะพี่น้องเอ้เนาะเส้นทางนี่เป็นเส้นทางที่ ภาครัดเนาะโบเมนภาครัดเนาะทางบริษัทพี่น้องเอ้เนาะได้บุกเบิกกระเจ๋าซีสร้างเขื่อนเนาะอยู่ห้วยนำปลาลอกเนาะอยู่คุณนะ่ะพี่น้องเอ้เนาะเดี๋ยวดูคุณก็มีแคมกระเจ้านะ่าแล้วก็มีหมู่บ้านลึกลับพี่นอนะ้องเนาะบริษัทรู้กันนะวันมันมีจักลังคาเฮือนเนาะบ้านอยู่นั่นเดี๋ยวบริษัทจะมาอัปเดตให้เอฟซีคอแม่พี่น้องได้เห็นได้ส้มพี่น้องสะกดมู่บ้านกระเจ้าสอดเนาะ รอบที่สามพี่น้องบอลลีตจะรู้สื้ตื่นเต้นแหงเนาะสีได้แต่เฮ่นพี่น้องเนาะอันนี้เป็นครั้งแรกของบอลลีตพี่น้องสีได้ไปเส้นทางนี้เนาะทีบอลลีได้ไปกับ่องเถื่อพี่น้องแต่ละแต่ว่าไปตอนนั้นยังไม่ทันมีเกลือนสาบานเนาะแต่ตอนนี้มีเกลือนสาบานเลยพี่น้องเนาะะเจ้าไ,ได้สร้างอาวัายเนาะเพราะว่าเขาจะมาอยู่ดำรงชีวิตอยู่ที่นี่เด็กพี่น้องเอหตเให้ส่วนเนาะไปที่ตามเบิ่งพี่น้องเลยโอเคพี่น้องเนาะ ในที่สุดเอาก็บัสมารถเอาลงรถหอดพุ่นเลยเนาะเพราะว่าเส้นทางมันอันตรายพี่น้องเนาะเอาไว้รถแถวนี้เลยพี่น้องแถวนี้แล้วเนาะเอาไว้รถบัสมารถเลนคุณเพราะว่าเส้นทางโคตรอันตรายพี่เนานะเนาะไปไปลงเส้นทางเลนคุณทางทะลงนี่สามารถลงคือ ก็ได้อยู่พี่น้องเนาะแต่ทางขึ้นนนะ่ะมันอันตรายเนาะขึ้นบาได้พี่น้องเพราะว่าเส้นทางมันค่อยตันอยู่ที่เมื่อกระกันเนืไม่ห้เลยองติมไปทางแรกนดะไปทางนี้ทางแรกจัดประกัน นี่พ e anyway, ี่น้องเนาะนี่บ่อนี่เลยนะยาที่เข้าบ่กล้าเอาลงเนาะทางปัดบ่ปัดสตรวงอ่ะนี่บ่นีลพี่น้องยากสุดเพราะดินนี่ดินดินดินขี้ต้มนะพี่น้องเนาะดินเหนียวหั่นน่ะว่างะดินเหนียวลอักกเกะรถอ่ะวนีเฮาจะย่างอีกนะพี่น้องเนาะย่างอีกหลายกิโลพุ่นน่ะ นี่นี่เขาปั่นเบร์เซนทางพุ่นนี่ยพี่น้องนั่นแหละบ่มีขบก้าวลงนะขบก้าเอาไว้รถบอนี่นั่นแหลเะเ,ลเนาะบอนี่เลยมันเอาไว้รถซิงเบิ่งเส้นทางพุ่นโอ้ยพี่น้องเออเนอาะทางลงนี่ลงได้อยู่แต่ว่าทางขึ้นนั่นขึ้นบ่ได้พี่น้องเนาะเส้นทางแบบนี้ขึ้นบ่ได้ เปียไว้รถยู่หันนะไปรถบนหันเนาะเรื่องลงนี่ลงได้ยู่พี่นองเนาะแต่ว่าบัตรขึ้นนะขึ้นบน่ได วันนี้แหละเป็นทางที่อันตรายเนาะอาลงเครื่องอาลงเครื่อง thương chơi đi nào là tội là sống bữa nay khàng nhiều hơn tất cả luôn này phía ông bên này nó lỏng cái hàng cái tọt cái nào ừ tay lỏng nó lắc chưa vay lỏng cho ai mía hầm luôn nhiều hơn nó trong lắc à ้่องลองพอแผกนะอืมรองเล้ยงอันนมาดูอันห่ออืมอาลงเครื่องเตรียมยางอีกพี่น้องเนาะยังอีกไหลนะได้กระเอบกันเลงอีลางโตะนหนีหนักกรเลยตดิินตเลยนะนากลาร์โกลาร์กลาร์เล เดินทางต่อเนาะยางเอาพี่น้องเลยนี่ยางเอาอีกเนาะงยางเมืันจับขนาดอีขนา่ดะยังโอเคคลิปนี้บริจาคสิจบเพียงนี้พี่น้องเนาะเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะมาต่อีพีสองพี่น้องขันยางแต่นี่หอดให้เนาะมาบริสาคต่อเป็นคลิปอีพีสองนะพี่น้องเพราะว่าคลิปมันยาวเกินไปเนาะโอเคเจอกันใหม่ในคลิปหน้า